สวัสดีครับผม กับมื้อนี้ครับผมเนาะ วันที่ 7 ครับผม กรกฎาคม 2565 ครับผมเนาะ จะมาตามสาวลาวคักๆ ของปู่ 58 ให้เอฟซีทางช่องครับผมเนาะ เพราะว่าครับผม ได้ยินข่าวว่าเลขลาวปู่เข้าดีครับผม วันจันทร์เข้า 03 30 ครับผมเนาะ เมื่อคืนนี้ครับผม เข้า 36 ครับผม ถ้าชอบครับผม ฝากกดติดตามนะครับผมเนาะ กดไลค์กดแชร์ครับผม ตามไปหาปู่ครับ ครับผมปู่ ได้ยินข่าวว่าเข้าดีแท้ลาวครับผมปู่
เข้าซ้อนสองงวดแล้วนี่ พหัสบ่มาไหม
แม่นบ่ครับผม
เข้าสองงวดแล้ว
เข้ามาสองงวดแล้วครับผม
เข้า 30 กับ 36 บางหนึ่ง
30 กับ 36 ครับผมเนาะ เมื่อคืนนี้ครับผม เลขออก 2236 ครับผม นี่ครับ จะมาตามสาวลาวครับผมเนาะ
ตามมาลาวสิ
ครับผมปู่
คือมันเข้า มันสิเข้า มันเริ่มเข้าแล้วละ ลาวเดี๋ยวนี้
ครับผม
มันก็บ่หนีเท่าใดดอก ที่จริง พหัสยังบ่มาตามจริง
ๆ ครับผมปู่ ห้องนะครับผม
มันตั้งไหนแล้วนี่สิ
ดึงขึ้นปู่ โอ้ ครับผม
มันอยู่หม่องหั้นก่อน
ครับผม เอาครับผมเนาะ จะมาตามสาวลาวคักๆ ให้เอฟซีทางช่องครับผม เพราะว่าเห็นเลขปู่เข้าดีครับผมเนาะ เลขลาวครับผม สาวลาววันศุกร์ที่ 8 เนาะปู่เนาะ
แม่น
ครับผม วันที่ 8 ครับผม
ลาวพัฒนา
ลาวพัฒนา
ลาวพัฒนาวัน
ลาวพัฒนาวันที่ 8 เดือน 7 ครับผม ลาวพัฒนาครับผมเนาะ ผมว่าปู่ เลขลาวเมื่อคืนผมเบิ่งเขาไลฟ์สดมัน เดี๋ยวผมเบิ่งก่อน ให้รูปก่อน ผมแคปหน้าจอไว้อยู่ เดี๋ยว
พัฒนาวันที่ 8
นี่ครับผมเนาะ ระหว่างครับผม ปู่เขียนครับผมเนาะ ให้เบิ่งครับผม เมื่อคืนนี่ครับผมนี่ นี่ครับ สังเกตเบิ่งครับผมนี่ คนที่สี่ครับผมเนาะ นับมาจากฝั่งซ้ายครับผม หลักร้อยครับผม นี่ครับ สังเกตปู่ นี่ครับ มันบ่อยู่ข้างหน้าหมู่แม่ปู่นี่แหม นี่แหม
ใช่
นี่แหม คนนี่แหม อยู่ มันอยู่อัน นี่แหม อยู่ข้างหน้าหลังลูกบอลนี่ ผมว่ามันล็อกบ่เลข นี่ครับ อีกอันหนึ่งเนี่ย นี่ครับผม แม่น นี่
ตัววงกลมมันสิ
มึงครับผม นี่ครับ หลักร้อยแม่ปู่
หลักร้อย
ครับผม นี่ มันขึ้นนี่ครับผม นี่ครับ
นั่นปู่ไปว่า
นี่ครับผมเนาะ นี่ครับ
ปู่บ่ได้สังเกตปานนั้น
ผมสังเกตเบิ้งครับผม
มันเบิ่งบ่ทันลางเที่ยก็มันออกแล้วจังเบิ่งบ่เกินบ่
นี่ครับ เมื่อคืนนี่ครับผมเนาะผมแคปหน้าจอไว้ครับผมนี่ ผมว่าครับผม ล็อกแน่นอนเมื่อคืนนี่นี่ครับผม
บ่แม่นศูนย์นะบ่ศูนย์นะตัวนั้น
ผมแมนปูผู้ยิงอยู่กลางแมนปูกันบ่
เออ
บ่แม่นอยู่ข้างหน้านะหมูเด้
แม่น
ครับผมอยู่ข้างหลังหมูเด้ลูกบอลเด้ครับผมปูนี่
บ่
คนนี่ครับผมเนาะนี่ครับคนนี่ครับผม
แม่นแม่นแม่น
นี่ครับ ขยายเบิ้งครับผมนี่ ลักลอยครับผมเนาะยืนอยู่หลัง แท่นหมุนครับผมเนาะ ธรรมดานะปูเนาะ
เออ
กับอยู่ข้างหน้าบ่
เออ
อันนี้มันอยู่ข้างหลังหมดเลยตัวนี้
แม่นอยู่
ผมว่าล็อกแท้ผมว่า
มันสิล็อกตัวใดครับบัดนี้
เอา ล็อกมาขึ้นครับผมผมว่าล็อกแท้ครับผมมาขึ้นนี่
ล็อกก็สิล็อกกันละล็อกก็ว่าย่างมันแต่มันมาถึงเฮา
<laughs> นี่ครับ แมนโยปูนี่ครับผมเนาะ เบิ่งออกครับผมนี่
มันช่วยเฮาเห็นสิมันศูนย์มัน
ผมแคปหน้าจอไว้ที่ปูมาขึ้นนี่
ว่านี่มันอยู่หลัง
หลัง
วงกลมมันเป็นศูนย์นะ <laughs> ศูนย์มาแท้ๆว่า
มาขึ้นปูมันอยู่หลักลอยมาขึ้นเนาะนี่หลักลอยนี่ปูเนี่ยเนาะ
แม่น เออมันหลักร้อยเออ
หลักลอยมาขึ้นนี่ครับผมนี่ เอาครับผมเบิ่งป่านนี้นะทำนี่นะครับเนาะ
หลักร้อย
จะมาตามสาวลาวคักๆครับผมมาเพียงปูเดือเปลวครับผม
ไปขึ้นไปเอาแต่มัน สาวลาว
ครับ
บนลาง เอาเลขตั้งหลักให้กัน
ครับผมปู
บนลาง
นี่ครับ ถ้าสังเกตดีๆครับผมเนาะเวลาเลขลาวออก เวลาเขาหมุนครับผมเนาะ
บนลาง
นี่ครับ
เลขเคียงตั้งหลักเลข 0
พอดีมาขึ้นครับผมแคปหน้าจอไว้ครับมาขึ้นนี่
1
ผมเป็นยังครับผมเนาะ ล็อกก็บ่เป็นยังครับผม
2ล็อกกระยาว่าแต่มันมาทางเฮา 2 6 7 8
<laughs> ล็อก แมนอยู่ปู สาวลาวคักๆครับผม
8มันวิ่งบัดนี้สิวิ่งให้ทั้งบนทั้งล่างเด้อวิ่งจับคู่ให้เด้อ
ครับผมปู
บ่วิ่งตัวเดียวบ่วิ่ง ทั้งเดียวคือก็วิ่งจับให้สองนี่ตัวนี้
วิ่งบนบ่บน
มันหลุด อันนี้บนวิ่ง
บนครับผมปู
วิ่งไปนี้ เริ่มเขียนวิ่งก่อนวิ่ง
วิ่งบน
0
กับ8ที่ปู
8
เดือนจะ0
งวดออก30ให้วิ่งบนลูดบน3ลูดล่าง
ครับ
3กับ0ออกหมดจุดตัวออก30 03เลย เบิ่งเลขของหัดอยู่ก็มาตัวเดียวกันคักเห็นเนาะสิบ่แตกคักบ่น้ำแตกอีหลีบัดนี้
แตกครับผมจันครับผมปู3003ครับผม แต่มันขึ้นอยู่ครับผมเลขผมบ่เข้า เลขปูเข้าด้วยครับผมเนาะ
จับคู่เขา
ครับ
เขามาตองวดสองวดแล้วเด้
ครับผมปู
วันที่8นี่สิเป็นจังไดเบิ่งไปอีกสักก่อน 10
10จับคู่ให้
เขายืนโซ่ศูนย์ให้เราบ่เห็นแต่มันเป็นศูนย์แล้วเด้นั่น
<laughs>
ยืนหลังวงกลม
ครับผมเมื่อคืนนี่กินล้างมังกรสวยโอ้ผมว่าล็อกแท้ๆสังเกตเบิ่งนะ
มันเป็น มันล็อกศูนย์ไว้ให้นะมันส่งสิกว่ามันเขาล็อกดอก
มันมาปู
เขาส่งสิกศูนย์
ธรรมดาจะยืนข้างหน้านะปูเนาะ
แม่น
มาหกคนยืนข้างหน้าเด้แต่มีคนหนึ่งยืนข้างหลังครับผมลูกบอลครับผม
เขาส่งสิกไว้ให้พระหัตถ์บ่รู้จัก
ครับผมได้ใช้เบิ่งแค่หนึ่ง ว่าบนตัวผมขึ้นผมแคปหน้าจออยู่เมื่อคืนนี่ นี่ครับ
เขาส่งสิกไว้แล้ว
เมื่อคืนนี่ครับผมเนาะสังเกตเบิ่งดีๆครับผมนี่
ส่งสิกไว้แล้ว
ผมว่าล็อกแท้ๆเมื่อคืนนี่
ส่งสิกไว้แล้วพระหัตถ์บ่เข้าใจ
<laughs>
ศูนย์
ครับผมเนาะ
ส่งสิกศูนย์ไว้บ่แห้งมาเด็กผู้ก็เก่งศูนย์เด้อ
ครับผมปู
บัดนี้ก็28 28
ลาวพัฒนาครับผมเนาะ
28 7 8
78
8กับ81
1
881แล้วก็ อันนี้ก็วิ่งล่าง
วิ่งล่าง
วิ่งล่างแล้วก็นี่ วิ่ง ล่าง10
1 กับ 0ดิปู
นั่น ตัวนี้ เน้นบน อันนี้เน้นล่าง
อืมครับผม
ล่าง <coughs> สามตัว
ครับ
สามตัวมี2 1 0
สามตัว210
7 0 8
708
0 8 1 0 8
108 เด่น108 708 2
ต่อกันต่อกัน
อ๋อท่อกันที่ปู
บ่ไม่ตกเกินกัน
แล้วสองตัวได้ปูเด่นตัวใดปู
โอ้สองตัวเด่นละ <laughs> เรื่อง
ครับผมปู 08ที่ปู
แต่เด่นบน
เด่นบน08
10เด่นล่าง
อ๋อครับผม10เด่นล่าง ครับผมปู่
ตัวนี้ ร่องเก่งร่องเก่งสองตัว
อ๋อ คือว่านี่ครับผมปู่เนาะ นี่ศูนย์ปู่เนาะนี่ก็ศูนย์ครับผมคือว่าเด่นบน ศูนย์ครับผมเด่นล่างหนึ่งแต่ว่า นี่ครับศูนย์นี่ก็ศูนย์ครับผมเด้อ
ศูนย์นี่มันหลุดได้หมดเป็นมันคิดว่าหลุดได้ทั้งล่าง
ครับผมปู่ นี่ครับผมเนาะ
ตัวคุ้มมันเลยซื่อๆตัวนี้
ลาวพัฒนาวันที่8พรุ่งนี้ครับผมนี่ครับ ของปู่เข้ามา2งวดติดต่อกันครับผมเนาะวันจันทร์เข้า3003ครับผมแล้วก็วันพุธเมื่อคืนนี่ครับผมเข้า3663ครับผมเนาะ พรุ่งนี้ปู่ให้มาครับผมวิ่งบน0กับ8ครับผมเด่น0ครับผมเนาะจับคู่1 0 1 6 1 7 0 8ครับผม2 8 7 8 8 1ครับผมเนาะเด่นบนครับผม08ครับผมเนาะวงกลมให้ เด่นล่าง10ครับผมวงกลมให้ครับผมเลข3ตัว2 1 0 7 0 8 108ครับผมเนาะแคปหน้าจอครับผมตามนี้ครับผมเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผม